สวัสดีค่ะพี่มอลลี่หรือยายมอลลี่นะคะตอนนี้อายุก็59ใกล้จะ60แล้วค่ะสมัยก่อนนะหน้าเราจะแบบว่าเป็นฝ้าแล้วก็หน้าแบบมีริ้วรอยเยอะมากแล้วทีนี้เรามารู้จักลาชุเล่ก่อนที่ไม่ได้ใช้ลาชุเล่หน้าเราจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าไม่มีความมั่นใจเวลาไปพบ ป้าผู้คนนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบว่ารักมากรักลาชูเล่มากคือเราใช้แล้วฝ้านะมันจะค่อยๆ่จางหายภายใน2เดือนนะคะใช้ชุดไบรท์บ็อกเซตชุดนี้นะคะฮะเราก็เลยแบบหลงรักลาชูเล่เลยเราใช้มาแบบใช้มาไม่เคยเปลี่ยนใจเลยกับลาชูเล่เนี่ยถ้าใครไม่ได้ใช้ทดลองนะคะว่าหน้าป้าจะไม่มีจะเป็นหน้าพี่ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะแม่เอ๋นะคะ แม่นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้าหลังคลอดนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือผิวติดสารพอผิวติดสารก็ทําให้เกิดสิวนะคะเป็นลักษณะนี้จะเป็นรอยดํานะคะเป็นเหมือนฟาร์มสิวเลยนะคะพอหลังจากที่เราเป็นฝ้าใช่ไหมคะเราหาครีมนะคะที่มารักษาฝ้าพอไปเจอครีมของเพื่อนพอใช้มาก็ทําให้เราเกิดเป็นคือผิวมันติดสารอยู่แล้วก็ทําให้เราเกิดเป็นสิวขึ้นใช่ไหมคะแม่ก็เลยมาใช้ลาชูเล่นะคะในชุดที่เป็นไบร์บ็อกเซตของลาชูเล่ ก่อนที่จะใช้ชุดใบบล็อกเซตเนี่ยเม์เก็จะมารักษาสิวก่อนประมาณ8เดือนถึงมาเริ่มชุดใบบล็อกเซตของลาชูเล่นะคะใช้ชุดใบบล็อกเซตเนี่ยสี่ชิ้นนะคะสบู่แอตตาเซรั่มเนาะฝาเขียวนะคะแล้วก็ครีมกันแดดใน4ชิ้นนี้ก็จะช่วยทําให้ฝ้าของเราที่เป็นเนี่ยจางลงนะคะแล้วรอยด่างดำที่เกิดจากสิวที่เราเป็นอยู่เนี่ยก็ช่วยทำให้จางลงด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมาดามก็ได้ตัดสินใจนะคะได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเลในชุดของ Bright Block Set ค่ะหลังจากที่ได้ใช้ไปนะคะ2เดือนนะคะหน้าที่มีปัญหาฝ้าแดดค่อยๆจางลงค่ะส่วนฝ้าฮอร์โมนค่ะใช้เวลาต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็ค่อยๆกระจายตัวนะคะแล้วก็หายปัจจุบันนี้ค่ะใช้ต่อเนื่องมา2ปีแล้วนะคะฝ้าแดดแล้วก็ฝ้าฮอร์โมนค่ะจางหายจนกลายเป็นสาวหน้าเด็กแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยุพินนะคะเป็นแม่ค้าขายผ้าตลาดนะัดทำงานอยู่กับแดดอยู่กลางแจ้งนะคะตั้งแต่เช้าถึงบ่ายค่ะโดนความร้อนมาตลอดผิวก็หมองคล้ำพี่ก็เกิดเป็นฝ้าเพราะว่าพี่ยุพินไม่เคยทาครีมกันแดดพี่ก็หาที่รักษาก็รักษาไปทั่วรักษามาหลายวิธีหมดเงินเยอะมากค่ะหมดเงินเป็นแสนรักษามาสิบกว่าปีฝ้าไม่หายหลังจากที่พี่ยุพินได้มารู้จักครีมลาจูเล่และทดลองใช้นะคะ ครีมชุด Bright b อ x s e เทำให้ฝ้าพี่จางใน1เดือนค่ะที่พี่ยุพินตัดสินใจใช้ครีมรักษาฝ้ากับลาชูเล่เพราะว่าครีมลาชูเล่เนี่ยรับประกันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินภายนําใน30วันใช้มาจนปัจจุบันนี้พี่ยุพินอายุ55ปีแล้วค่ะจากแต่ก่อนมีแต่คนเรียกป้าแต่เดี๋ยวนี้คนเรียกพี่แล้วค่ะ